สวัสดีทุกคนค่ะ กลับมาเจอกับนิวอีกแล้วนะคะ
Red, blue, and green are the colors that I see in my periphery. When you're talking at me, baby, red, blue, and green are the colors that I see. Oh, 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 oh. She got.
นี่นะคะก็เป็นการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของนิวเองนะคะ เนื่องจากเราไม่ได้ลงคลิปกันมานานมากแล้วแบบว่าคนดูก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกคนนิวรู้สึกประทับใจมากนะคะ คลิปล่าสุดที่ลงไปคนดูตอนนี้จะถึงหมื่นแล้วนิวก็เลยจะมาทำคลิปที่มีสาระกันอีกนะคะ เพราะนิวเชื่อว่ามีน้องๆหลายคนรอฟังอยู่ ซึ่งหัวข้อที่เราจะมาพูดในวันนี้ก็คือ การหารายได้นะคะของเด็กๆวัยมัธยมต้นหรือเด็กประถมก็ทำได้นะเอาจริงเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะนิวก็ search หาพวกนี้แหละทุกคนแต่ว่ามันเจอน้อยมากแทบไม่เจอเลยนะคะ พอโตมานิวก็เลยอยากมาบอกต่อน้องๆนะคะ ที่อยากหารายได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ เราก็ไปเริ่มกันเลย อย่างแรกนะคะ อาชีพที่นิวแนะนำก็คือการขายออนไลน์ แต่ว่าทุกคนทุกคนฟังมาถึงตอนนี้ทุกคนอาจคิดว่าอุ้ยขายออนไลน์มันสำหรับผู้ใหญ่ไม่จริงค่ะ มันจะมีพวกกลุ่มเครื่องเขียน กลุ่มเสื้อผ้าเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนิวอะเห็นเด็กๆออกมาไลฟ์สดขายเยอะมากแล้วก็โพสต์ขายซึ่งนิวอะก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ขายเครื่องเขียนนะคะ ถ้าใครติดตามก็จะรู้ดีเนาะว่านิวอะขายเครื่องเขียนไปด้วยเออมันก็จะมีกลุ่มต่างๆ แบบว่าสำหรับการขายเครื่องเขียนอะไรอย่างเงี้ยน้องๆที่อยู่มัธยมต้นอายุไม่ถึงทำงานพาร์ทไทม์ก็สามารถโพสต์ขายพวกนี้ได้นะคะ บอกเลยว่ากำไรดีงามมากนะคะ อย่างที่สองที่แนะนำนะคะก็คือการเปิดหมวกค่ะ เพราะว่าตอนนิวไปเปิดหมวกเนี่ยนิวก็จะเจอเด็กๆแบบว่าน้องๆที่แบบเช่นอายุประถมอะทุกคนไปแบบว่าเป่าแคนเป่าอะไรอะคือน้องน่ารักมากนะคะ แล้วก็จะดึงดูดแบบว่าคนมากกว่ารุ่นใหญ่อย่างเราอะไรอย่างเงี้ย
It's the motherfucking D O double G.
เออน้องๆคนไหนที่มีความสามารถพิเศษแบบพ่อแม่ส่งไปเรียนดนตรีอยู่แล้วอยากวัดความสามารถตัวเองดูนะคะนิวก็แนะนำให้ลองไปเปิดหมวกตามพวกตลาดพวกอะไรดูนะคะ เพราะว่าน้องๆก็จะได้รู้ว่าอุ้ยความสามารถเราเป็นยังไงหาตังค์ให้ตัวเองได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะคะ ก็อยากให้ใครที่จะไปเปิดหมวกหรืออะไรนะคะ ก็ระวังตัวเองด้วยอย่าลืมใส่แมสกันนะ อย่างสุดท้ายที่จะแนะนำนะคะก็คือการรับจ้างแต่งรูปตัดคลิปนั่นเองน้องหลายๆคนน่ะอาจมีความสามารถในการตัดคลิปยิ่งตอนนี้คือนิวมีน้องสาวคนหนึ่งเนาะน้องมีความสามารถด้านตัดคลิปลง TikTok มากคือน้องเก่งกว่านิวเยอะมากอะไรเงี้ยซึ่งนิวก็จ้างน้องอยู่เป็นประจำนะคะ นี่ก็เลยจะเป็นช่องทางการหารายได้อีกช่องทางหนึ่งที่นิวอยากแนะนำเนาะเพราะว่ามันสร้างรายได้ได้จริงๆสำหรับน้องที่มีความสามารถด้านแต่งรูปด้านตัดคลิปอะไรเงี้ยคือนิวเห็นเด็กๆออกมาทำเยอะมากนะคะ แล้วซึ่งผู้ใหญ่อย่างเราก็เต็มใจจ้างนะคะ เพราะเราตัดเองไม่เป็นค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นข้อทั้งหมดที่นิวแนะนำนะคะ เราก็จะมาทวนกันในอันสุดท้ายนี้ก็คือหนึ่งขายออนไลน์ ขายเครื่องเขียนเสื้อผ้าเด็กอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งเหมาะ กำหรับ สำหรับน้องๆที่น่ารักกุบกิบนะคะสองนะคะก็จะเป็นการเปิดหมวกที่นิวแนะนำสำหรับน้องที่มีความสามารถต่างๆด้านดนตรีหรือด้านอะไรก็ได้ทุกคนไปวาดรูปขายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่ใช่แค่ด้านดนตรีอย่างเดียวเนาะสามนะคะก็จะเป็นรับจ้างแต่งรูปแต่งวิดีโอต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นช่องทางที่ดีมากๆแล้วก็ได้เงินเยอะมากเลยนะคะ ช่องทางนี้นิวก็เคยแบบรับจ้างตัดคลิปมาก่อนนะสำหรับใครนะคะที่อยากถามข้อมูลอะไรก็สามารถ เม้นไว้ข้างล่างเลยนะคะ เดี๋ยวนิวจะมาทำคลิปอัปเดตเรื่อยๆนะ ต่อจากนี้เพราะว่านิวจะกลับมาทำ YouTube แบบเต็มตัวนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายอ๋อลืมไปใครที่อยากติดตามชีวิตนิวนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่เฟซนี้เลยนะคะ เพราะนิวก็ขายของขายอะไรต่างๆนะคะเผื่อน้องๆคนไหนอยากดูแนวทางการขายของแนวทางการขายออนไลน์เป็นอาชีพอย่างเงี้ยก็สามารถไปติดตามหรือทักเฟซมาสอบถามได้นะคะ บ๊ายบาย
Red, blue, and green are the colors that I see in my periphery. When you're talking at me, baby, red, blue, and green are the colors that I see. Oh, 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 oh. She got.